เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th กับแคมเปญ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อสร้างสังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูไนเต็ดทุกคนครับอยู่ในวิดีโอข่าววันศุกร์ที่ ห้า มกราคมครับศุกร์แรกของเดือน สุดสัปดาห์นี้จะมีเกม เอฟ เอ Cup ให้ติดตามกันคู่น่าสนใจวันเสาร์จะเป็นช่วงดึกต่อวันอาทิตย์เที่ยงคืนครึ่งครับเชลซีเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์วันอาทิตย์มีแมนซีเจอฮัดเดอร์ฟิลด์สามทุ่มครับแล้วก็อาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลห้าทุ่มครึ่งส่วนแมนยูจะแข่งวันจันทร์ต่ออังคารเวลาตีสามสิบห้าพบกับวีแกนถ่ายสดทางบีอินสปอร์ตนะครับวันนี้มีข่าวซื้อขายนักเตะและเรื่องราวภายในทีมมาฝากกันเช่นเดิมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่แมนยูสู้ตายขอบคุณมากครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของอามัดเดียโลกันก่อนครับหลังจากหายเจ็บกลับมา ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมแพ้ฟอร์เรสไปแล้วครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ผู้จัดการทีมส่งผมลงเล่นเนี่ยผมจะสู้เต็มที่ เพื่อช่วยเหลือทีมนะครับสามารถจะกลับมาแข็งแกร่งได้กว่าเดิมด้วยแรงผลักดันที่ต้องการจะช่วยสโมสรเพราะพวกเราอยากชนะทุกๆเกมอยู่แล้วเราเป็นทีมใหญ่ดังนั้นทุกคนจำเป็นต้องสู้เพื่อทีม อามัดเล่าให้ฟังถึงการดูแลตัวเองครับเขาบอกว่าโปรแกรมของผมคือดูแลร่างกายทุกๆเช้าแล้วก็เข้ายิมพัฒนาส่วนบนและส่วนขานะครับนั่นคือแผนงานของเขาตอนบาดเจ็บซึ่งลิซานโดร มาร์ติเนสเนี่ยช่วยผมได้เยอะมากๆเลยเพราะว่าเขาเองก็บาดเจ็บเหมือนกันเพราะงั้นทุกๆครั้งเวลาที่เราซ้อมด้วยกันเขาจะคุยกับผมบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะอามัดซ้อมหนักเข้าไว้มาร์ติเนสและคาเซมิโร่เนี่ยก็ทำอย่างนั้นเช่นกัน พวกเขาคือผู้นำที่ดีครับทุกคนช่วยผมไว้ได้เยอะมากๆทีมกายภาพก็ช่วยผมไว้เช่นเดียวกันต้องขอบคุณพระเจ้าครับตอนนี้ผมกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วมีความสุขจริงๆมาดูเรื่องของอังเดรโอนาน่ากันบ้างครับว่าจะไม่ได้เฝ้าเสาให้แมนยูเต็ดทั้งหมดกี่เกมรายงานจากเดวิดออนซีนและบทสัมภาษณ์เทนฮากยืนยันแล้วว่าโอนาน่าเนี่ยจะอยู่ช่วยสโมสรในเกมพบกับวีแกนและเจอสเปอร์กลางเดือนนะครับก่อนจะเดินทางไปช่วยแคเมรูนในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น แคเมรูนทีมชาติของเขาจะอยู่กลุ่ม C ร่วมกับเซเนกัล กินี และก็แกมเบีย ทั้งสี่ทีมจะพบกันหมดในรอบแรกครับซึ่งจะแข่งขันถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม นำที่หนึ่งถึงที่สองของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ารอบ สิบหก ทีม โดยจะมีที่สามที่ดีที่สุดอีกสี่ทีมผ่านเข้ารอบไปด้วย ในรอบ สิบหก ทีมนั้นไม่ว่าแคเมรูนจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มที่สองหรือว่าที่สามที่ดีที่สุดนั้นมีโอกาสจะเล่นถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับ เมื่อดูถึงตรงนี้แมนยูเต็ดจะยังไม่มีเกมเตะระหว่างเกมสเปอร์ไปถึงเกมวูฟนะครับเพราะว่าเกมวูฟจะเตะวันที่สองกุมภาพันธ์แต่ถ้าโอนาน่าเนี่ยผ่านเข้า รอบกับแคเมรูนไปได้ถึงรอบ แปด ทีม จะเตะวันที่ สอง และก็ที่ สาม กุมภาพันธ์ครับ โอนาจะไม่ได้อยู่ช่วยทีมในเกมพบวูฟแน่นอน ส่วนรอบรองรอบชิงที่ สาม และรอบชิงชนะเลิศ จะเตะกันวันที่ เจ็ด วันที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ตามลำดับ ซึ่งช่วงนั้นแมนยูไนเต็ดจะมีเกมพบกับเวสต์แฮม แล้วก็เจอกับแอสตันวิลล่า โอกาสที่อัลไทบายินดีจะได้ลงเล่นมากที่สุด สาม เกมครับ แต่ถ้าแคเมรูนตกรอบก่อน มีโอกาสที่เขาจะไม่เล่นเลย หรือเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง เกมเท่านั้น บทสัมภาษณ์เอริกเทนฮากพูดถึงภาพรวมในทีมก่อนเจอวีแกน แล้วก็การพูดคุยกับเซอร์จิมเรดคลิฟล่าสุดครับ เทนฮากยืนยันว่าการพูดคุยกับบอร์ดบริหารชุดใหม่เป็นไปในทิศทางบวก เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อพูดคุยกับเซอร์จิมครับ เซอร์เดฟเบลฟอร์ด และก็ชองโครดบอง ในหลากหลายประเด็นเราเห็นตรงกัน เป็นการประชุมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสร้างสรรค์ ทุกคนตั้งตารอที่ทำงานร่วมกันครับ การเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรเทนฮากบอกว่าเราต้องใจเย็น บอร์ดชุดใหม่เพิ่งเข้ามาและแชร์ไอเดียให้ฟัง ดังนั้นเราต้องประเมินสิ่งต่างๆก่อน แล้วเราก็คุยเรื่องกลยุทธ์กันแล้วยูเต็ดสแตนเนี่ยรายงานว่ามีการประชุมพิเศษเกิดขึ้นระหว่างเซอร์จิมบอร์ดบริหารชุดใหม่กับเจ้าที่สโมสรทั้งหมดด้วยครับ โดยเจ้าที่บางส่วนเนี่ยเดินทางมาร่วมพูดคุยด้วยตัวเอง แต่ละคนเนี่ยชื่นชอบได้ฟังแผนงานใหม่ของเซอร์จิมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่ทีมจะมีการเปลี่ยนแปลง ลอรี่วิเวลรายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าเซอร์จิมเรดคลิฟบอกกับทีมงานยูไนเต็ดว่าตอนนี้เป้าหมายของเขาอย่างแรกไม่ใช่เรื่องของเงินครับ แต่ว่าต้องการพาสโมสรกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นและคว้าถ้วยรางวัลให้ได้อีกครั้งก่อน เดวิดออนซีนนักข่าวเดลติอีกคนก็รายงานเรื่องผอกีฬาเหมือนกันบอกว่า เอนิออส ของเซอร์จิมเนี่ยชื่นชอบแดนแอดเวิร์ดผอกีฬาของนิวคาสเซิลเป็นอย่างมาก แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้พิจารณาครับ พวกเขาเนี่ยพร้อมจะจ่ายเงินกับบุคคลที่เหมาะสม และคิดว่าเป็นกุญแจสำคัญที่พัฒนาทีมในบทบาทนี้ เรื่องขุมกำลังภายในทีมก่อนเจอวีแกนเทนฮากบอกว่าจะคล้ายเดิมกับที่เจอกับฟอเรสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ส่วนการต่อสัญญานักเตะเทนฮากบอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้ออปชั่นขยายวิกตอร์ลินเลิฟ อารอนบิซาก้า และก็ฮานิบาลเมบี้ไปแล้วกำลังพูดคุยดีลใหม่ระหว่างราเฟลวารานกับอองโตนี่มักเซลอยู่นะครับสองคนหลังเนี่ยยังไม่ได้ต่อสัญญาออกไป ถ้ามองเรื่องนี้สโมสรอาจจะยังไม่อยากเสียขุมกำลังสำคัญไป เพราะว่ายังไม่มีคนใหม่เข้ามานะครับ อีกอย่างด้วยกฎการเงินพวกเขาต้องเร่งดีลยืมตัวแทน เพราะว่าหลายๆสื่อเนี่ยรายงานตรงกัน แต่อีกมุมนึงค่าเหนื่อยของวารานกับมักเซลค่อนข้างจะสูงครับ โอกาส ห้าสิบห้าสิบ ว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่า เพราะว่าต้องหาจุดลงตัวเรื่องของค่าเหนื่อยที่อาจจะต้องปรับลดลงมา หรือต้องปล่อยไปก่อน เรื่องนี้น่าสนใจครับ เพราะว่ามันอาจจะแปรผันตามดีลใหม่ที่จะยืมตัวเข้ามาด้วย ถ้าปล่อยมักเซลโอกาสจะยืมกองหน้าใหม่หรือดันดาวรุ่งขึ้นมามีค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ามีแค่แรชฟอร์ดกับฮอยลุนที่อยู่ในทีมตอนนี้ ดีลเจดอนซันโชที่ย้ายยืมตัวกลับไปที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะเรียบร้อยในสุดสัปดาห์นี้แน่นอนครับไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับรายงานจากบิลเนี่ยบอกว่าซันโชจะเดินทางไปร่วมซ้อมกับดอร์ทมุนด์ที่มาเบล่าประเทศสเปนในวันศุกร์นี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะนักเตะเนี่ยไม่ได้อยู่ในขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วดีลเซอร์ไพรส์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งดีลครับเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มนักเตะคนนี้หลายครั้งแล้วและพวกเขาน่าจะมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจพอสมควรครับ เลโลโวสื่อระดับสูงของสเปนเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดจับตาดูความเคลื่อนไหวของคาบี้เกรามาตลอดและพวกเขาสนใจจะดึงตัวมาร่วมสโมสรครับเกราเป็นมิดฟิลด์คนเก่งของบาเลนเซียที่สามารถใช้งานได้ยาวๆเพราะอายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นแต่นักเตะมีสัญญายาวกับต้นสังกัดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ราคาเนี่ยประเมินอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีมูลค่าที่สูงกว่านั้นแต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดบาเลนเซียอาจจะพร้อมปล่อยในราคาที่ถูกลงมาเกล่าถนัดยืนมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ตัวกลางนะครับเขาเพิ่งถูกดันขึ้นมาจากทีมเยาวชนของบาเลนเซียในซีซั่นนี้แม้จะเล่นมิดฟิลด์แต่ว่าก็ทำประตูได้อยู่เรื่อยๆครับยิงไปสามประตูจากสิบเจ็ดเกมในลาลิก้า สไตล์การเล่นของเกร่าจะอ่านเกมและตัดเกมได้เก่ง คุมจังหวะกับออกบอลได้ดีครับที่เพิ่มเข้ามาคือการยิงไกลที่เฉียบคมด้วยพร้อมทั้งความคล่องตัวดีแม้จะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับเลโลโวยังบอกอีกว่าเกร่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของพอลมิเชลหนึ่งในผู้บริหารที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเซอร์จิมเรดคลิฟที่สนใจดึงมาเป็นผอกีฬานะครับเช่นเดียวกับแดนแอชเวิร์ธที่มีข่าวก่อนหน้า ดีลนี้น่าสนใจเลยเพราะว่านักเตะยังอายุน้อยและการที่ปีศาจแดงไปสืบฟอร์มมาหลายครั้งเอริกเทนฮากกับบอร์ดน่าจะประเมินกันอยู่ว่าพร้อมเดินดีลช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าแต่ก็คงต้องปล่อยนักเตะขาออกออกไปได้เยอะเหมือนกันครับโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ตัวกลางและอย่างที่ต้องลุ้นก็คือบาเลนเซียจะไม่โก่งค่าตัวขึ้นไปรวมทั้งไม่มีคู่แข่งในดีลมากนัก มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ครับขออภัยที่วันนี้วิดีโออาจจะเสียงบี้ๆไปหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ